นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยาทิสังวปเตปีจังตาทิสังลปเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกันติ นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย บัดนี้อาตมาภาพ จะได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในเหตุกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลญาราศีส่งเสริม พัฒนาฟื้นฟูความเข้าอกเข้าใจ ในความหมายของชีวิตอย่างโดยที่ถูกต้องถ่องแท้เพื่อบังเกิดซึ่งความปีติปราโมทย์และเพื่อส่งเสริมพัฒนาฟื้นฟูธรรมชาติแห่งองค์คุณ ในพระพุทธธรรมคำสอนอันเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติการ สำหรับสาธุชนทุกชีพทุกชีวิตตามความจะพิจารณาว่าสมควรและแก่โอกาสและเวลาสืบต่อไป ลำดับต่อจากนี้ไปก็เจริญพรญาติโยมได้ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันธรรมสวนะ วันนี้เป็นวันพระโยมก็วางมือลงนะโยมนะ ฟังตามสบาย โยมให้ทานพระก็ให้ธรรม ให้วัตถุเข้าของครองน้ำใจ ให้อภัยมีเมตตาเสริมราศี ให้ธรรมะสูงค่าบรรดามี ให้อย่างนี้นับว่าเลิศประเสริฐเอ่ย ให้ท่านท่านจะให้เราตอบ นบท่านท่านจะปองนบไหว้ รักท่านท่านจะครองความรักเรานา สามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรชน วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันหยุด นั้นญาติโยมส่วนมาก ก็ปรารถนาในการที่จะไป สู่ที่ตนเองสบายใจ เขาเรียกว่าเป็นสายนะโยมนะบางคนก็ชอบเที่ยวพักผ่อน โยมก็ไปพักผ่อน ตามสถานที่ที่โยมสบาย บางคนก็ไป เที่ยวทะเลใช่ไหมโยมบางคนก็ไปดูภูเขาบางคนก็ไปดูป่า แต่ว่าสายทานศรัทธาของโยมนี่หลั่งไหลมาเหมือนกับสายน้ำไปไหนโยมไปวัด โยมได้เดินทางมาวัดนะสายบุญเขาเรียกว่าเป็นสายบุญ สายบุญทำให้เราเอิบอาบสายบาปทำให้เราอับเฉา สายเมาทำให้เราตกต่ำสายธรรมทำให้เราสุขสันต์ สายพระนิพพานทำให้เราสิ้นทุกข์ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้สวัสดี นอกเหนือจากวันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะญาติโยมตั้งใจความตั้งใจเขาเรียกว่าเจตนา บางคนก็ได้มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวา โดยเฉพาะญาติโยมที่อยู่ละแวกใกล้เคียงวัดสุวรรณประสิทธิ์เรียกว่าได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดสุวรรณประสิทธิ์เป็นประจำแต่ว่าในช่วงนี้โยมถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะโยมนะ ได้บุญสองหนได้กุศลสองครั้งเนื่องจากว่าที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ จะมีกิจกรรมที่ชัดเจนอยู่แล้ว นอกเหนือจากนั้นวันนี้ก็มีการพิเศษ การพิเศษอะไรก็คือมีโครงการพระวิปัสสนาจารย์เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศเลยนะโยมนะที่ปรารถนาในการที่จะมาฝึกหัดพัฒนาขัดเกลา ดวงจิตดวงใจของตนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสอนกรรมฐานโอ้ปกติเห็นพระโยมก็อนุโมทนาแล้วดีใจแล้วแต่ว่าพระที่มีกรรมฐาน หายากนะโยมนะแต่ว่าที่นี่ก็เปิดโอกาสในการที่จะให้แนวทางให้ความรู้ไม่ใช่อบรมระยะสั้นอาทิตย์หนึ่งสิบห้าวันแต่ที่นี่เปิดโอกาสให้อยู่ถึงสามเดือนเลยโยมสามเดือนนี้เท่ากับวันของฤดูกาลเข้าพรรษาเลยนะนั้นพระที่ท่านมาแสดงว่าท่านเป็นผู้ที่สละ สละเวลาสละ ภาระทิ้งภาระปลดปล่อยภาระแล้วก็เดินทางมาเพราะจิตใจของท่านนี่สู้เพราะว่าที่นี่ให้โอกาสนะโยมนะ เพราะภาคจึงได้เพียร เพราะเรียนจึงได้รู้เพราะเชื่อจึงได้ครูเพราะสู้จึงได้มา มาแล้วหาก ไม่ ทำตามไม่เคารพกฎเป็นผู้ที่ว่ายากก็อยู่ยากนะโยมนะแต่ว่ามาแล้วท่านก็ยอมครูบาอาจารย์มีกฎกติกาพาตื่นดึกลุกเช้าพาประพฤติปฏิบัติพาทำวัดสวดมนต์โดยเฉพาะเวลาที่ไปปฏิบัติภาค ภาคปฏิบัติโยมที่วัดป่าหาดนางแก้ว โยมคนไหนเคยไปวัดป่าหาดนางแก้วกบินบุรีปราจีนบุรีบ้างโยม โยมเคยเดินทางไปไหม เหรอโอ้อนุโมทนาไปไกลด้วยนะโยมนะวันนี้ ปีนี้เป็นรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว ครูบาอาจารย์ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่นั่นก็ได้เดินทางมา มาภาควิชาการอยู่ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ นั้นตอนที่ท่านไปปฏิบัติอยู่ที่นู่นเป็นช่วงของฤดูหนาวพอดีโยมสายลมบวกกับหมอกนะโยมนะโอ้หนาว แต่ว่าอยู่ที่นั่นท่านก็มี เสนาสนะไม่ใช่กุฏินะโยมนะแต่ว่าเป็นเต็นท์เป็นกฎเป็นอัฐบริขารของท่านที่เตรียมตัวไปแสดงว่าพร้อมในการที่จะเผชิญกับอุปสรรค เขาบอกว่ามีความสุขไหมก็ตอบว่ามีความสุขเพราะไม่รู้จะไปหาอะไรมาอำนวยความสะดวกกลดคันหนึ่งเต็นท์คันหนึ่งนี้หรือคือปลางมาศ มีเสื่อขาดเปรียบที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีมุ้งย้อย มีมุ้งห้อยย้อยยานต่างม่านคลุมมีบาทอุ้มเฉกเช่นเป็นโรงครัว มีจีวรแทนเครื่องทรงอลงกลด มีศีลพรตเป็นมงกุฎที่สวมหัว มีขันติเป็นพระขันมั่นกับตัวความดีชั่วคือราชการงานนานา มีปัญญาเป็นอมาตย์อันปราดเปรื่อง มีสติเป็นเครื่องที่ปรึกษา อาณาเขตโดยรอบขอบหนึ่งวาคือภาราของเราเฝ้าครอบครอง สมาธิสิเป็นทรัพย์นับแสนโกฏ ความสันโดษเป็นเพชรนิลสิ้นทั้งผอง อีกช้างม้าวัวควายทั้งนายกองก็คือของที่ใส่ในย่ามมา เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม อยู่พรั่งพร้อมข้างที่พักพระเคหา มีความว่างเป็นราชินีศรีราชา อันว่าองค์กษัตราคือตัวเรา คงสุขจริงสิ่งใดไหนจะเปรียบ แม้นจะเทียบกับใครไม่อายเขา ความสุขอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเราคงเป็นเจ้าพาราคลานี้เอ่ยอยู่ในป่าในดงก็มีความสุขหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า กินข้าวจานแมว อาบน้ำในคูนอนกุฏิเล้าหมูฟังยุงร้องเพลงอยู่ในป่าในเขาแต่ว่าก็มีความสุขนะโยมนะตอนที่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ว่าที่พระวิปัสสนาจารย์ไม่ใช่แต่ว่าที่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ห้าสิบเอ็ดแม้แต่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นพี่ตั้งแต่รุ่นนู่นแหละหลวงพ่อบุกเบิกนำพาประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะปฏิบัติที่นี่ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่สามเดือนจะจบหลักสูตรง่ายๆเป็นพระวิปัสสนาจารย์รับไปประกาศทราบข่าวว่าเขี้ยวกรรมหลวงพ่อนี่ก็คัดกรองอย่างดีนะโยมนะอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าสามเดือนแต่ว่าหลังๆมาเนื่องจากว่ามีภาระมีธุระก็อารมณ์อร่วยแต่ว่าภาควิชาการนี้ก็ให้ความรู้เต็มที่วิทยากรรูปไหนดังๆที่อยู่ในกรุงเทพพระที่มาต่างจังหวัดอย่างอาตมาก็ได้มีโอกาสได้เห็นพระนักเทศน์ชื่อดังในกรุงเทพหรือว่าในเมืองหลวงนี้ก็ปลื้มใจละโยมและก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะเดินตามรอยครูบาอาจารย์ก็ไม่ทิ้งในภาคของการประพฤติปฏิบัติก็ได้นำเอาไปใช้เกิดประโยชน์ด้วย นั้นวันนี้ญาติโยมสาธุชน ได้มีโอกาสได้มาทำบุญ ทำบุญ ทำบุญบุญมีความหมายว่าอย่างไรโยมก็ฟังกันมาแล้วแต่ว่าอาตมาก็จะสำทับพูดให้โยมได้ฟังอีกโยมก็จะได้ฟังเรื่องเก่าแล้วก็บรรเทาเรื่องใหม่ ก็คือเป็นอานิสงส์เป็นประโยชน์ที่ได้ฟังซ้ำนั่นแหละ ก็บอกว่าประโยชน์ของการฟังอานิสงส์ของการฟังเทศน์ฟังธรรม ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ญาติโยมไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่ศรัทธาญาติโยมเคยได้ยินได้ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดแต่ว่าเข้าใจสิ่งนั้นชัด บรรเทาความสงสัยเสียได้ทำความเห็นให้ตรงจิตของโยมก็จะผ่องใส โยมบางคนบางท่านก็คิดว่าโยมฟังมามากแล้วพอได้แล้วโยมพอหรือยังกับการฟังจึงแล้วครูบาอาจารย์บอกว่าฟังบ่อยๆได้ปัญญาพุทธเจ้าก็ตรัสรับรองเป็นพุทธพจน์ว่าสุสูสังลปเตปัญญังฟังดีๆย่อมเกิดปัญญาผู้ฟังจะได้ประโยชน์อะไร หนึ่งทำคนให้เป็นคนดีก็ได้นะโยมนะทำคนลุ่มหลงให้หายจากความลุ่มหลงก็ได้ ทำคนโง่ให้เป็นคนฉลาดก็ได้ทำคนพาลให้เป็นบัณฑิตก็ได้ทำคนที่วนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ให้พ้นจากวัฏทุกข์ก็ได้ก็ด้วยอำนาจของการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังพระสัทธรรมในทางพุทธศาสนาฟังธรรมของสัตบุรุษ ครูบาอาจารย์จึงบอกว่าการฟังเป็นการลงทุนน้อยนิดแต่ว่าได้ผลกำไรมหาศาล โยมตอนนี้กำลังฟังพระแต่บางครั้งบางทีโยมก็อยากให้คนฟังโยมอย่างเช่นใครลูกนะโยมนะถ้าลูกเชื่อฟังพ่อแม่โอ้พ่อแม่ก็ปลื้มใจดีใจศิษย์ตั้งใจเรียนฟังครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ชื่นใจละโยมนั้นวันนี้โยมก็ถือว่าได้มีโอกาสมาฟังเกี่ยวกับบุญ บุญถึงแม้ว่าเราจะฟังบ่อยแล้วฟังอีกก็จะเกิดความชัดเจนก็หมายถึงว่าได้ฟังเรื่องเก่าแล้วก็จะจำได้แม่นขึ้น บุญมีความหมายว่าชำระแล้วก็ทำให้เต็ม อะไรเป็นบุญบ้างครูบาอาจารย์ก็เทศไปแล้วว่าทานนามัยศีลมัยภาวนามัย อันนี้เป็นอย่างย่อนะโยมนะถ้าอย่างพิสดารก็สิบอย่างเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานอย่างเช่นวันนี้โยมเตรียมข้าวปลาอาหารข้าวเม็ดผักผักเส้นหนึ่งอันนี้เพียงน้อยนิดบางคนก็เตรียมข้าวปินโต แกงปินโตของหวานบางคนก็เตรียมมาเป็นหม้อบางคนก็มาคนเดียวบางคนก็มาเป็นครอบครัว บางคนก็มาทั้งหมดหมดบ้านบ้านมีเท่าไหร่ก็พาหมดนะแสดงว่าการสร้างเหตุแบบนี้ก็เป็นเหตุให้ได้รับปัจจัยปัจจัยก็คือผลจากการที่สร้างเหตุมาคนเดียวก็ได้บุญคนเดียวมาสองคนมาสามคนมาเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเพื่อนก็ได้บริวารได้มิตรได้เพื่อนพ้อง ทีนี้การให้ทานก็เป็นบุญการรักษาศีลก็เป็นบุญการเจริญภาวนาก็เป็นบุญเอาบุญคืออะไรบุญคือการชำระบุญคือการทำให้เต็มนั้นโยมได้มีโอกาสได้ให้ทาน บางคนเขาก็ให้ข้าวให้น้ำ ให้ข้าวให้น้ำนี่ชื่อว่าให้อายุให้กำลัง ให้ผ้าผ่อนท่อนสบายชื่อว่าให้ผิวพรรณ ให้ยวดยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขส่วนผู้ที่ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้ทุกสิ่งให้จักษุคือแสงสว่างส่วนผู้ที่ให้เสนาสนะชื่อว่าให้ทุกสิ่ง ผู้ที่ให้ธรรมะชื่อว่าให้อมตะก็คือให้แสงสว่าง นั้นวันนี้ญาติโยมสาธุชนได้เป็นผู้ให้ ให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุให้กำลัง ให้แล้วดีอย่างไรเขาบอกว่าผู้ให้ย่อมได้ไมตรี ผู้ให้ย่อมมีมิตรมาก ผู้ให้ย่อมไม่ลำบากผู้ให้จากมวลมิตรคิดถึง ผู้ให้ย่อมได้ให้ตอบ ผู้ให้นอบย่อมได้น้อมมาพร้อมทึ่ง ผู้ให้รักย่อมได้รักมาตราตึงผู้ให้หนึ่งย่อมได้สองสามตามมา ผู้ให้อภัยย่อมไร้ศัตรู ผู้ให้รู้ได้เป็นครูมาแล้วหนา ผู้ให้ทุกข์จะได้ทุกขเวทนาผู้ให้ค่าจะได้ค่าตอบแทน ผู้ให้ร้ายจะชิบหายหลายเท่า ผู้ให้เมาจะชิบหายหลายแสน ผู้ให้เกียรติจะได้เกียรติมาทดแทนจำให้แม่นให้สิ่งใดได้สิ่งนั้น ให้วัตถุข้าวของครองน้ำใจ ให้อภัยมีเมตตาเสริมราศี ให้ธรรมะสูงค่าบรรดามีให้อย่างนี้ นับว่าเลิศประเสริฐเอ่ย โยมบางคนเกิดมาแล้วแตกต่างกันไหมโยม มี มีภาษาอีสาน เล่าได้ไหมใน ที่ประชุมแห่งนี้ธรรมสภาแห่งนี้เป็นภาษาบ้านเกิดโยม เป็นภาษาอีสานโยมฟังออกบ่นอ สุคนสุกินเข่าภาษาสังมาตังสุคนสุอาบน้ำสมเกียงลืนกัน มีความหมายมากนะโยมนะเกิดมาเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันโยมไม่เชื่อลองมองดูคนใกล้ๆเรานะโยมนะ ไม่ใช่ว่าจับผิดกันนะแต่ว่ามองดูคนเหมือนกันไม่เหมือนกันนะบางคนเกิดมามีอายุสั้นบางคนเกิดมามีอายุยืนบางคนมีโรคมากบางคนมีโรคน้อย บางคนมีผิวพรรณงดงามบางคนมีผิวพรรณทราม บางคนมีศักดามากบางคนมีศักดาน้อยบางคนเกิดในตระกูลสูงบางคนเกิดในตระกูลต่ำบางคนยากจนบางคนร่ำรวยบางคนฉลาดบางคนอับ ฉลาดน้อย เป็นเพราะอะไรโยม ก็เป็นเพราะเหตุปัจจัยอย่างที่อาตมาได้ยกกระทู้พุทธศาสนสุภาษิตว่ายาทิสังวปเตปีชังตาทิสังลปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว วันนี้โยมมาทำกรรม โยมเชื่อไหมว่าวันนี้โยมมาทำกรรม โยมทำกรรมอะไรโยม ให้โยมโยมรู้ตัวหรือเปล่า ฮัลโหล โยมได้ยินไหม อาตมาพูดกับโยมนะ โยมรู้ตัวไหมว่าโยมเป็นโยมโยมไม่ใช่อาตมานะ อาตมาเนี่ยคือพระส่วนโยมเนี่ยเป็นโยมอาตมาถามโยมโยมก็รู้สึกตัวว่าโอ้นี่ถามเราไม่ต้องเชียร์นะไม่ต้องว่าให้ใครตอบก่อน วันนี้โยมมาทำสร้างกรรมโยมสร้างกรรมอะไรโยมวันนี้ กรรมดีโอ้สาธุโยม กรรมดีก็คือบุญนะโยมนะบางคนทำบุญทุกวัน บุญประจำวันไหนใครทำบุญทุกวัน ให้โยมโอ้หนึ่งคนสองคนแล้วโยมไหนใครทำบุญประจำสัปดาห์ ประจำอาทิตย์โอ้หนึ่งคนสามสี่คนใครทำบุญประจำเดือน ทำทุกเดือนนะโยมใครทำบุญประจำปี บางคนก็ทำบุญเทศกาล โยมไม่มั่นใจนะว่าทำบุญประจำวัน ฮะ ทำบุญประจำวันไหนใครตื่นดึกลุกเช้าบ้างยกมือขึ้นโยม โอ้ตื่นดึกลุกเช้าดีหรือไม่ดีโยม ฮะ ดีหรือไม่ดีตื่นดึกลุกเช้านี่ คนขยันนะตื่นดึกเนาะ ดีหรือไม่ดี เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นสุขนะเป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นบุญนะเอาแสดงว่าเราตื่นดึกลุกเช้าก็เป็นบุญนะบุญประจำวันตื่นขึ้นมาแล้วล้างหน้าแปรงฟันดีหรือไม่ดี เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นบุญหรือเป็นบาป นะเราทำบุญให้กับตัวโยมล้างหน้าแปรงฟันทำความสะอาดบุญจึงมีความหมายว่าชำระมีความหมายว่าทำให้เต็มเหมือนกับบารมีที่เราสวดนะโยมนะ แล้วทีนี้ตื่นดึกลุกเช้าเช็ดถูกวาดปัดกวาดบ้านนี่ดีหรือไม่ดี เป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นบุญหรือเป็นบาปนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงการให้ทานตื่นดึกลุกเช้า ทำกับข้าวให้พ่อบ้านแม่บ้านลูก คุณพ่อคุณแม่ตลอดทั้งการทำบุญใส่บาตรไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าแม้แต่การตื่นดึกลุกเช้าก็ยังเป็นบุญบุญประจำวันส่วนบุญประจำอาทิตย์ก็คือหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์จะมีวันพระวันหนึ่งวันนี้โยมก็มาทำบุญวันพระนั่นแสดงว่าอาทิตย์หนึ่งโยมก็มาทำบุญอยู่ เดือนหนึ่งบุญประจำเดือน ถ้าเป็นภาคกลางโดยเฉพาะวัดสุวรรณประสิทธิ์ในหนังสือเล่มนี้เปิดก็เจออยู่นะโยมนะจะมีบุญเกี่ยวกับประเพณีแต่ถ้าทางภาคอีสานจะชัดเจนเลยโยมมีทุกเดือนเดือนอ้ายบุญเขากำเดือนสองบุญคุณล้านเดือนสามบุญเขาจีเดือนสี่บุญประเวทเดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหกบุญวิสาขะบางหม่องเอาบุญบังไฟเดือนเจ็ดบุญชมหาเดือนแปดบุญเขาพรรษาเดือนเก้าบุญ เขาประดับดินเดือนสิบบุญเดือนสิบบุญเขาสากเดือนเก้าบุญเขาสากเดือนสิบบุญเดือนสิบเนี่ยบุญบุญเขาเดือนเก้าบุญเขาประดับดินเดือนสิบบุญเขาสากเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาเดือนสิบสองบุญกฐินลอยกระทงไม่ได้โยมอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของบุญโยมก็สามารถที่จะเอาบุญประจำปีได้ ทีนี้คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันที่พูดค้างคาไว้ก็จะมาตอบเป็นกลอนเนื่องจากว่าถ้าบรรยายไปตามหัวข้อก็จะยาวมันตั้งเจ็ด เจ็ด เจ็ดคู่สิบสี่หัวข้อโยมก็เลยจะมาพูดเป็นกลอน เป็นกลอนนะโยมนะใครที่ชอบฟังกลอนก็จะดีอยู่เป็นบุญหูใครที่ไม่ชอบฟังก็จะได้ฟังเพราะอยากจะพูดให้ฟังโยม <laughs> กลอนนะโยมนะ คนเราเกิดมามีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์อันนี้ก็เกี่ยวกับบางคนเกิดมามีอายุยืนมีอายุสั้นก็เลยสรุปเป็นกลอนว่าคนเราเกิดมามีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็ชอบก็เพราะว่าชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์อัครฐานเพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติก็เพราะว่าชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะว่ามีเมตตา เกิดมามีสติมีปัญญาก็เพราะว่าชอบฟังเทศน์ฟังธรรม โยมที่มาวัดสุวรรณประสิทธิ์นี่ชอบฟังเทศน์ฟังธรรมไหมโยม ให้โยม โยมชอบฟังเทศน์ไหม ชอบนะโยมนะอาสาธุอาตมาก็ไม่มั่นใจว่าโยมชอบฟังเทศน์จริงหรือเปล่า นั้นก็อยากจะฟังเสียงโยมนะโยมนะนี่ถ้าโยมว่าตามดังๆนี่แสดงว่าโยมชอบฟังเทศน์ฟังธรรม โยมว่าตามนะ โยมวัดสุวรรณประสิทธิ์ โยมวัดสุวรรณ อ่าโยมวัดสุวรรณโยมวัดสุวรรณ สุขสันต์หรรษา ศรัทธาตั้งมั่น ขยันทำดี มากมีน้ำใจ อภัยให้กัน สร้างสรรค์สามัคคี หลีกหนีทะเลาะ สงเคราะห์มวลชน เปี่ยมล้นเมตตา เชิดชูศาสนา โลการ่มเย็น เดี๋ยวก็วัน อันนี้แถมโยมเดี๋ยวก็วัน เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยแล้วโอ้เหนื่อยแล้วทีนี้ถ้าโยมอยากจะหายเหนื่อยโยมต้องบริหารปอดว่าตามนะปอดจะได้แข็งแรงเสียงจะได้ดีโยมบางคนอยากจะเสียงดีถวายของถวายระฆังแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมของเตรียมระฆังมาถวายเสียงโยมปอดจะได้แข็งแรงเสียงจะได้ดีว่าตามนะโยมนะเดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไป สู่โลกหน้า เดี๋ยวก็ลา จากโลกนี้ ควรเร่งทำ แต่ความดี อย่าคิดว่า เดี๋ยวค่อยทำ โยมเตรียมตัวพร้อมหรือยังโยม พร้อมแล้วโอ้สาธุเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางคนที่เตรียมตัวแสดงว่าไม่ประมาท ถ้าไม่ประมาทเตรียมตัวไว้ดีมีคาถาให้โยมอีกนะโยมนะใครนั่งนานๆปวดขานี่ฟังไม่สบายเลยปวดขาเดี๋ยวให้คาถากันปวดขา ดีไหมโยมว่าตามนะถ้าใครว่าตามนี่ได้ใครไม่ว่าตามเนี่ยไม่ได้เลยนะโยมนะถ้าอยากหายปวดขาว่าตามโยมปวดขา เบื่อหน้าอาจารย์ โยมรำคาญ เทศนานเกินไป โยมทุกข์ใจ เพราะไปยึดมั่น โยมสุขสันต์ เพราะฉันไม่ยึด โยมเข้าใจสังขารไหมสังขารแปลว่าการปรุงแต่งมันมีความสิ้นไปเสื่อมไป เฒ่าชแลแก่ชราจะเดินจะนั่งก็ยากลำบากนั่งนานๆเนี่ยอวัยวะเบื้องบนทับอวัยวะเบื้องล่างมันเจ็บมันปวด หลวงปู่ชาจึงบอกว่าให้กำหนดรู้รู้อะไรรู้ทุกข์โยมเออขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหลุด ทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อยเออทำความเข้าใจไว้เออมันเป็นธรรมดาเนี่ยเรายังปวดยังมีทุกขเวทนาก็ถือว่าเรายังมีสติมีโอกาสในการสร้างบารมีตามดูตามรู้ตามใส่ใจรู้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 แล้วก็เข้าใจก็ไม่ไปทุกข์กับขันธ์กับเวทนาเพียงเป็นผู้รู้แต่ก็ทำยากนะโยมนะแต่ว่าถ้ามีความพยายามก็เป็นบารมีเป็นความเข้าใจแล้วก็ได้บุญได้กุศลได้ปัญญาวิปัสสนาเกิดโยมเข้าใจตามดูตามรู้ตามใส่ใจรู้เท่าเท่าทันเวทนากำหนดรู้ทุกข์เลยโยมรู้ทุกข์ได้บุญมากด้วยนะมากกว่าการให้ทานมากกว่าการรักษาศีลก็วิปัสสนานี่แหละโยมแต่ว่าทานก็สำคัญศีลก็สำคัญนะโยมนะภาวนาก็สำคัญ อายุใครสั้นมาพันตายจาก ฆ่าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนา เกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทาต้องมรณาเสียเมื่อเยาว์วัย เกิดมายากจนขัดสนเงินทองเพราะหวงเข้าของไม่ต้องสงสัย มีคนมาบอกออกปากเรี่ยไรก็ไม่เคยมีใจในบุญสุนทาน เป็นคนตนีที่เรียกว่าขี้เหนียว เก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขารพระเถรเณรชีไม่มีเจือจานเกิดมาจนทานขอทานเขากิน บางคนเกิดมาสง่าด้วยยศ ไม่เคยคิดคดอิจฉาใครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจิตชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ บางคนเกิดมาโสภาผุดพองรูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือ เราสวยสะคานชาวบ้านเลื่องลือก็เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใคร ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญกุศลอุดหนุนให้หน้าตาสดใสปฏิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจบุญส่งผลให้ใบหน้าโสภิน บางคนนั้นหนาเวลาทำบุญจิตใจเคืองขุ่นในบุญทั้งสิ้นเกิดมาชาตินี้มีอันจะกินหน้าตาเขาสิ้นโสภินโสภา บางคนเกิดมา บางคน บางคนเกิดมาสง่าชื่นบานมีศักดิ์อัครฐานบริวารสูงส่งจัดงานทุกทีมีคนจำนงแจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทา คนมีบริวารให้การเสริมส่งชาติก่อนเขาสงเคราะห์คนและสัตว์หนา ทำบุญทุกที่อุทิศผีเทวดาเขามีเมตตามาแต่ปางบัน ส่วนเรื่องของศีลนี่บางคน บางคนชื่อเสียงดีนี่ไม่มีวิบัติชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีลห้าศีลปรุงชีวิตติดตัวเขามาชื่อเสียงลือชาใครด่าไม่ลง บางคนเกิดมามีคดีเยอะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลงเพราะชาติก่อนนั้นเขาชอบยุยงนินทาส่งส่งไม่ตรงความจริงมาชาตินี้หนาต้องถูกหาความชื่อเสียงเลวทรามไม่งามสักสิ่งถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆไม่รอประวิงนอนกิ้งในกรง บางคนทำบุญแล้วนอกเหนือจากอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้ที่มีชีวิตอยู่แล้วก็อุทิศให้กับเทวดาด้วยเขาบอกว่าสัตบุรุษสำเร็จอยู่ในสถานที่ใด พึงเชิญเหล่าท่านผู้มีศีลเลี้ยงดูถวายการอุปถัมภ์ในที่นั้น เสร็จแล้ว ก็อุทิศบุญให้กับเทวดาที่รักษาตนเองรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ทำงานเทวดาที่ได้รับการบูชาแล้วก็จะบูชาตอบรักษาแล้วก็จะรักษาตอบทีนี้เขาก็จะเห็นความเจริญรุ่งเรืองความสวัสดิภาพอันนี้เกี่ยวกับบุญกุศลนะโยมนะ หรือว่าบางคนทำบุญแล้ว ก็ เป็นบุญตัวแล้วก็ยังอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที วันนี้ญาติโยมสาธุชนได้มีโอกาสมา ทำบุญที่วัด นอกเหนือจากมาให้ทานก็มีการสมาทานศีลรับศีลรักษาศีลบางคนก็รักษาศีลห้าสามัญญศีลปกติศีลเป็นต้นทุนของชีวิตบางคนก็รักษาอุโบสถศีลมีศรัทธามีกำลังก็สามารถที่จะกระทำได้แต่ว่าโยมบางคนบางท่านมีเวลาน้อยมีกิจน้อยมีธุระน้อยได้มีโอกาสมาเห็น บัณฑิตหรือว่าบุคคลผู้ที่มีศรัทธามากกว่า ก็จะมีความภูมิใจปลุกศรัทธาตนเองอาศัยศรัทธาของคนอื่นปลุกศรัทธาให้เกิดศรัทธา ก็เลยสร้างแรงบันดาลใจสร้างศรัทธาให้เกิดกับตนเองว่าวันหนึ่งหากเรามีเวลามีกิจน้อยธุระน้อย เราก็จะไปรักษาศีลรักษาอุโบสถศีลหรือว่ามีกิจกรรม งานต่างๆที่เกิดขึ้นภายในวัดหากเราไปทำบุญตามการได้ อย่างเช่นที่ผ่านมาบางคนสละเวลาอดหลับอดนอน มาสวดมนต์ข้ามปีนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเป็นรางวัลที่โยมให้กับตนเองเป็นของขวัญในปีใหม่ซึ่งบุญเหล่านี้ ก็ใครก็เอาไปไม่ได้ ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วมโจรไม่ลักรัฐบาลไม่ยึดเป็นสมบัติของใครก็เป็นของคนนั้นก็คือ บุญนิธินะโยมนะนั้นวันนี้อาตมาภาพรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมผมสมควรแก่เวลารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริวัฒน์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบจนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการขอให้โยมเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละเจริญในศีลในธรรมในชีวิตในหน้าที่การงานในคุณงามความดีหากแม้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้พบสันติสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ